เป็นทั้งหนุ่มหล่อแล้วก็สายฮานะครับเรียกว่าตอนนี้หัวใจกำลังเป็นสีชมพูอย่างหนุ่มนิกกี้ณฉัตรนะครับเพราะกำลังเดินหน้าจีบน้องเปียโนสาวรุ่นน้องนะครับนอกวงการที่ห่างกันถึง สิบสอง ปี งานนี้ดูเหมือนว่านะครับหนุ่มนิกกี้นะจะคลั่งรักเป็นอย่างมาก เพราะว่ารู้สึกกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งและล่าสุดนะครับวันเกิดที่ผ่านมานะครับหนุ่มนิกกี้ได้เซอร์ไพรส์นะครับซื้อแหวนแทนใจให้กับฝ่ายหญิงอีกด้วย ก็ไม่รู้ว่าซื้อแหวนกันแบบนี้จะเรียกหวานใจกันได้หรือยังนะครับรวมไปถึงนะครับ ไปดูคอนเสิร์ตกันมาเนี่ยหวานเจี๊ยบเป็นอย่างมากนะครับอ่ะไปฟังหนุ่มนิกกี้เปิดใจกันดีกว่าครับ
ยังไม่มีแฟนเลยพี่ยังยังไม่ได้เป็นแฟนเลย
ใจ เรียกว่าศึกษาดูใจ
แต่คุยกันสามเดือนแล้วมั้งรอบที่แล้วเจอพี่สองเดือนใช่ไหมพี่สามเดือนสามเดือนใช่พี่สามเดือนสามเดือนก็ happy เดียวพี่เจอบ่อยพี่อาทิตย์หนึ่งก็จะเจอประมาณ สามสี่ วันพี่ก็จะกินข้าวพี่พอถึงเวลาสามทุ่มสี่ทุ่มก็ไปส่งน้องเขากลับบ้านพ่อเขาก็เดี๋ยวนี้ก็คุยเล่นกับเราเยอะแล้วครับ
อืม
เริ่มดีขึ้นเวลาเจอเราก็คุยเล่นแหละครับตอนนี้น่าจะเขาเรียกว่าเป็นไฟเหลืองปิ่มๆน่าจะมาเขียวแล้ว
อ่าเริ่มเห็นแล้วเห็นทางแล้ว
อ่า เพราะตอนแรกยังแดงๆแวบๆจะมาเหลืองอะไรเงี้ยพี่ตอนนี้ก็เหลืองๆจะมาเขียวแล้วโอ้เขาก็น่ารักพี่เขาเด็กไงเขาเด็กอะเราแบบแพ้เด็กมันก็อ้อนพี่เวลาเจอเด็กมันก็ชื่นใจไงที่ให้แหวนเนี่ยก็บอกกับน้องเขาตรงๆว่าอยากให้ตอนแรกอยากให้ข้อมือกับต่างหูแต่มันแพงมันเกินงบเราถ้าต่างหูต่างหูข้อมือมันแสนไง
มา อ่า
สองแสนอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าไปตามวัยแล้วกันตามเลเวลแล้วกันเราก็ไม่ได้ตั้งงบเท่าไหร่อะพี่แต่เราก็คิดว่าโอเคตามเลเวลดีกว่า
อ่า
ยี่สิบสองก็ประมาณนี้แหละใช่ไหมพี่
อันนี้คือ
ยี่สิบสามเพราะว่าเพราะว่าไม่ใช่พี่เพราะว่ามันแบบต้องเพิ่มขึ้นทุกทุกปีไง
อ๋อมันก็เลยแบบเอาเอาเริ่มต้นแบบเบาๆไว้ก่อน
อ่า ใช่ไหม ของอะเวลาเราเราเราให้ผู้หญิงเนี่ยมันต้องเพิ่มขึ้นทุกปีเพราะว่า
เดี๋ยวแม่จะโดนแบบว่า
ถ้าปีแรกแพงแล้วปีสอง drop นี่เป็นเรื่องแล้วนะ
อ่า
อ่า ค่อยๆขึ้นดีกว่าค่อยๆขึ้นถ้าเปิดมาถ้าเปิดมาแรงไปเดี๋ยวปีหน้าลำบากไม่ครับพี่เราไปเลือกของเราเองครับเราไม่รู้ไซส์พี่เราก็วัดจากพี่เซลล์พนักงานขายอะก็พี่เซลล์เขายื่นนิ้วมาไงเราก็แบบว่าอ๋อโอเคน่าจะเล็กกว่านี้นิดนึงมั้งอ่าพอดีเลยพี่พอดี
ประมาณนี้ โอ้
ใช่พี่
เราจับจนชินจนคุ้นชิน
ไม่เคยจับจ้า
แล้วรู้ได้ไง
แล้วรู้ได้ไงว่าไง
มันก็เดาแอบสังเกตไงอ่าประมาณนี้ประมาณนี้มันก็มีไปดูคอนเสิร์ตก็มีเพลงพี่ตูนมัน
อบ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 บ้าอบอบ
จังหวะโอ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 อะไรเงี้ย อ่ามันก็มีมี
มันรู้สึกยังไงบ้างเคอะเขินไหมยังเคอะเขินอยู่ไหม
ฮะ หวานเจี๊ยบ เป็นคนแรกที่แบบว่าค่อยเป็นค่อยไปพี่ค่อยๆไม่รีบพี่ไม่รีบถ้าเป็นคนอื่นไวๆแต่ว่านี่
เขาดุหรือเปล่า
ใช่ใช่เพราะพ่อเขาดุแล้วพ่อเขาดุแล้วน้องเขาเด็กด้วยครับน้องเขาเด็กแล้วเราโตแล้วน้องเขาเป็นเด็กดีด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่าค่อยๆเราก็แบบว่าจริงจังพี่
กว่าเดิมอีกนี้ต้องใหญ่กว่าเดิมมั้ย
เราต้องให้ทุกเทศกาลเลย
ใช่ เอ้าไม่รับปริญญามันต้องให้ของสิผู้หญิงเขาชอบทุกเทศกาลอ่ะ
เอาเหรอโอ้โหได้เดี๋ยวทำงานหาตังค์แป๊บนึงพี่
ใช่